โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในเอ่อเกม Scary Maze Game นะครับ อ่านถูกหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเกมนะ ไม่ใช่ Roblox นะครับทุกคน เออซึ่งเกมนี้เขาให้ เอ่อ ให้ผ่านด่านไปถึงไอ้เส้นชัยตรงนู้นนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่า scary ยังไงตรงไหนอย่างไร เพราะอะไรนะครับ เออทุกคนเห็นจุดแดงๆนั่นปะนั่นแหละ ทุกคน ผมต้องไปถึงเส้นชัยโอะซึ่งกว่าจะถึงเส้นชัยเนี่ย มันก็จะแคบแคบแคบลง แคบลงนะครับ แคบลง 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 เฮ้ย โอ้เล่นไม่ยากว่ะ แค่นี้ก็เล่นยากแล้วทุกคน เกมหัวร้อนง่ายๆครับ หัวร้อนมากๆ โอเคทุกคน ผมผ่านแล้วอ้าวผมเริ่มใหม่ no บอทุกคนมือผมไม่นิ่งอ่ะ โอเค จะค่อยๆไปทีละนิดนะครับ เพราะว่ามันควบคุมง่ายจริงนะครู แต่ว่าเวลาเวลาขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย อันนี้มันยากมาก เนี่ยอย่างเช่นเวลาผมจะเอาลงเนี่ย มันขึ้นครับทุกคน โอเค ผมว่าผมเร่ง speed ไปดีกว่าตึงตึงโอเคทุกคน ตอนนี้ผมถึงเส้นชัยแล้ว ไป ด่านต่อไปเลยดีกว่า โอเค อือหือ เออ ผมว่าด่านนี้ง่ายนะ ผมว่า โอเคนะครับ โอเค ไป โอเค เออ มานี้ ตรงนี้ ไปไปข้างล่าง สวยเฮียไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย